ความสุขเป็นของผู้จีดำเนินชีวิตอย่างบม่มีความผิดคือผู้จีดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมนาประจําวันภูมิใจนําเสนอรลยการมนาประจําวันเรื่องแล้วที่จะเสริมสร้างชีวิต่ายจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสบายดีท่านผู้ฟังขอต้นอนรับเข้าสู่ช่วงเวลารลยการมนาประจําวันหัวข้อในวันนี้คือ ความรู้สึกผิดชอบและผลหักและพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาหว่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมดาเนียลบท3คข้อ1ถึง18ดาเนียลบท3คข้อ1ถึง18ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาดังต่อไปนี้ว่า กษัตริย์เนบูกาดเนซาได้สั่งงไ้สางรูปปั้นเป็นคำหูหนึ่งสูง17เมตรและกว้างเกือบ30เมตรและเพิ่นตั้งรูปนี้ไว้ที่ธงเพียงดูราในแขวงบาบิโลนแล้วกษัตริย์ก็ได้สั่งบรรดาคาราชการสั้นผู้ใหญ่ในแขวงท้งหมดของเพิ่นไ้มัสโ้มกันดังนี้เจ้าแขวงห้องเจ้าแขวงผููปกคร้องกำแพงนครนคายรังผู้พิพากษา ตุลาการและบรรดาข้าราชการคนอื่นๆบรรดาข้าราชการเหล่านี้ต้องมาในงานสลองหูปั้นเป็นคำที่กษัตริย์เนบุกาดเนซาดได้ตั้งขึ้นนั่นเมื่อบรรดาข้าราชการทั้งหมดได้มาพร้อมกันสลองและยืนอยู่ต่อหน้าหูปั้นเป็นคำนั่นแล้วโคซกผู้หนึ่งได้ประกาศด้วยเสียงดังวา่าประชาสนจากทุกสนชาติทุกเสื้อชาติและทุกภาษาพวกท่านจะได้ยินเสียงแก่ เสียงปีเสียงพินใหญ่เสียงกระจับปีและเสียงพินน้อยแล้วเสียงเครื่องดนตรีอื่นๆก็จะดังประสานเสียงกันเพราะเสียงดนตรีดังขึ้นให้พวกทานก้มขาวไหวหูป,ปั้นเป็นคำที่กษัตริย์ในบุกาดเนซาได้ตั้งขึ้นผู้ใดผู้หนึ่งทีบก้มล้มขาบจะถึกโยนเข่าไปในเต่าไฟที่พรมลุกใหม่อยู่ทันที นั่นเพราะเสียงดนตรีดังขึ้นประชาชนจากถูกสนซาิทุกเสื้อซาิและถุกภาษาก็ได้ขับไหวหุบป,ปั้นเป็นคำที่กษัตริย์เนบูกาดเนซราได้ตั้งขึ้นมีชาวบาบิโลนบางคนได้สสวโอกาสนี้ก่าวฟ้องเส้าอยู่พวกเขาบอกกษัตริย์เนบูกาดเนซราว่าขอให้พระราซาหมันยืนพร,ราซาได้ออกคำสั่งว่าพอเสียงดนตรีเริ่มดังขึ้น ทุกๆคนจะต้องก้มลงและขาบไหวหุบปั้นเป็นคำและผู้ใดผู้หนึ่งทีบอก้มลงและขาบไหวหุบปั้นเป็นคำนั่นจะต้องถือยน้อนเข้าไปในเตาไฟแต่มีเ้าอยู่บางคนที่ทานได้แต่งตั้งให้เป็นข้าราชการในแขวงบาบิโลนบอเสือฟังคำสั่งของพลาซาพวกนั่นแมนซัดลากเมซากและอาเบตเนโกพวกเขาบอกขัาบไหวพระของทาน หรือก้มขาบต่อผู้พระทิทานได้ตั้งึืนนั่นด้วยเหตุนี้กษริย์จึงโกรธให้หลายและสร้งางให้เอาซ้ายสามคนนั่นเขามาหาตนเพิ่นได้ถามพวกเขาว่าซัดลากเมซากและอาเบตเนโกเป็นความจริงหรือบอที่พวกเจ้าบอย้อมขับไหวพระของเฮาและบอก้มขาผู้ปั้นเป็นค้ำที่เฮาได้ตั้งขึ้นแต่บัดนี้ พอพวกเจ้าได้ยินเสียงแก่เสียงปีเสียงพินไงเสียงกระจับปีเสียงพินน้อยและเสียงดนตรีอื่นๆดังขึ้นให้พากันก้มลงและขาบไหวหุบปั้นนั่นถ้าพวกเจ้าบกขาบไหวพวกเจ้าจะต้องถึกโยนเข้าไปในเต่าไฟอันห้อนทันทีพวกเจ้าคิดว่าจะมีพระองค์ใดช่วยพวกเจ้าห้พ้นได้ซันบอสซัดลากเมซากและอาเบตเนโกได้ตอบว่าขาแดดพลาซา พวกขาน้อยจะบกขอกลาวป้องกันตัวเลยชาพระเจ้าองค์ที่พวกขาน้อยฮับไส้อยู่สามารถซวยพวกขาน้อยให้พ้นจากเตาไฟและออกจากอำนาจของทานได้แล้วพระองค์ก็จะทรงซวยแต่ถึงเว่าพระองค์บสซวยก็ขอให้ทานฮูไว้ว่าพวกขาน้อยจะบกขับไหวพระของทานและจะบกก้มขาบต่อหุปั้นเป็นคำที่ทานได้สั่งขืนนั่นอย่างเด็ดขาด และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องรล้าและเนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมดานีเอลบท3าข้อ1ถึง18ศึกษาหวมกันกันกบรายการมาดามประจำวันสำหรับหัวข้อในวันนี้คือความหู้สึกผิดชอบและผลหักเกือบจะทุกๆวันที่เราต้องพบกับคำถามในเรื่องใจสำนึกผิดและชอบ เขาต้องเลือกระวางการเหตุที่พระเจ้าทรงพอพระทัยกับสิ่งที่ตอบสนองความต้องการอันเห็นแก่ตัวของเขาเจ้าหน้าที่รัฐบาลอาจถืกทดลองในการซื้อจ้างและตัดสินใจเรื่องที่บยุทิธรรมพนักงานอาจถืกสั่งให้รับเปลี่ยนตัวเลขหรือทรงลายงานขีดตัวในบางเทือนักเขียนหมักจะพบกับการทดลองเซ็นการซัดซื้อและการกายเวลาสอบเสง ในฐานะคริสเตียนเขาต้องพบกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่ทดสอบเรื่องใจสํานึกผิดและซอบน้ามันสวยให้เห็นว่าเขาจริงจังกับเรื่องของความสัตว์สื่อซึ่งพระเจ้าคาดหวังจากเขาหลายหน่อยเพียงใดเขาผู้ดีว่าการตัดสินใจของเขาจะเป็นผลดีหรือผลเสียแต่การทดสอบที่แท้จริงที่เกิดขึ้นเมื่อเฮาต้องเลือกว่า จะเหตุสิ่งใดแมนยังคือเกาะป้องกันที่ดีที่สุดที่จะบอให้มีการตัดสินใจผิดพลาดเกิดขึ้นคําตอบก็คือการวางใจว่าพระเจ้าจะทรงเบงแยงเฮาเมื่อเฮาเลือกที่จะเหตุสิ่งที่ถูกต้องโดยบอกคำนึงถึงผลที่จะตามมาในดานิเอนบทที่สัตว์ลากและมูเพื่อนของเพิ่นตัดสินใจที่บอกก้มขาบไหวต่อหุบป,ปั้นเป็นคำ พวกเขากล้าขัดขืนกษัตริย์เพราะพวกเขาวางใจในพระเจ้าพวกเขากาววาถึงว่าพระเจ้าจะบ่อซอยกู้พวกเขาพวกเขาก็จะยังไหว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าขอ้อ1 7ถึงข้อ18เมื่อเฮาพบปัญหาเรื่องใจสํานึกผิดและสอบเฮาก็เฮ็ดสิ่งที่ถูกต้องได้เช็นกันโดยฝากผลที่จะตามมาไว้กับพระเจ้า มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปขอคิดสําหรับวันนี้ได้กล่าวไว,ว้ว่าหากพระคําของพระเจ้าเป็นเครืองซีน้าจิตสํานึกผิดและชอบของเจ้าจงปล่อยให้จิตสํานึกผิดและชอบของเจ้าน้าทางเจ้า